สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Tom and Jerry Chase นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครเจ้าทัฟฟี่ โดยตัวตนเจ้าทัฟฟี่ตัวนี้ก็จะมี 2 ร่าง มีร่างที่เป็นปีศาจและร่างที่เป็นเทวดาถ้าเจ้าทัฟฟี่ตัวนี้เป็นร่างเทวดาก็จะมีทั้งฮุกที่เป็นมิตรภาพคุ้มกัน สามารถปกป้องตัวเองและเพื่อนๆไม่ให้เจ้าทอมโจมตีได้ แถมยังมีอาวุธเป็นปีกเทวดา บอกเลยว่าเจ้าทอมโจมตีเราแรงแค่ไหนการโจมตีนั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับไปหาเจ้าทอมเอง แต่ถ้าเป็นปีศาจทัฟฟี่แล้วก็เจ้าทัฟฟี่ตัวนี้ก็จะมีฮุกเป็นการควบคุมจิตใจ สามารถควบคุมไอเทมหนึ่งอันติดตามตัวไปไหนก็ได้ เมื่อไหร่ที่เจ้าทอมมาแล้วก็รับรองว่าปลิวใส่หน้าไปแน่นอน แถมอาวุธของเจ้าทัฟฟี่ปีศาจตัวนี้ แน่นอนว่าก็คือเขาปีศาจสามารถก๊อปปี้สิ่งของที่อยู่ใกล้ๆมา1ชิ้น หรือถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะเป็น2ชิ้นก็ได้ ส่วนเจ้าทอมก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นสิ่งของรอบข้างก็จะถูกก๊อปปี้แล้วโยนใส่หน้าไปหนึ่งที แถมเจ้าปีศาจทัฟฟี่อาจจะโยนแบบไม่เบามือก็ได้เจ้าปีศาจทัฟฟี่น่ากลัวจังเลยงั้นตอนแรกเราไปเล่นเป็นเจ้าเทวดาทัฟฟี่ให้เป็นคนดีไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันใน map บ้านของเจ้าแพนด้า บอกเลยว่าที่นั่นไม่ใช่แค่จะมีต้นไผ่เยอะเท่านั้น แต่เจอรี่เพื่อนรักของเราสามารถขนชีสเข้าไปในนั้นได้แล้ว แต่ดันก็ไม่ขนชีสเข้ารังของพวกเรา เพราะงั้นพวกเราไปปฏิบัติภารกิจขนชีส5ก้อนกลับเข้ารังกันเถอะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอ้โห เปิดมาเทวดาทัฟฟี่ก็เจอกับปีศาจเจอรี่ซะแล้วว่าแต่ทำไมตัวมันสีเขียวขนาดนั้นน่ะ สงสัยไปตกน้ำคลองมา สินะเอาละ
The cat is on site.
หุ่นยนต์ทัฟฟี่ได้ออกปฏิบัติการมาที่บ้านของแพนด้าเป็นอันดับแรก ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขนยางรถยนต์มาทำไมตั้ง 3-4 อันในบ้านของเจ้าแพนด้า สงสัยจะเอาไว้เป็นที่กระโดดเด้งดึงเพื่อให้เราข้ามไปอีกฝั่งนึงของบ้านนะสินะ แล้วคำถามคือเขาจะเอาไม้ไผ่มาตั้งกั้นตรงนี้ไว้เพื่ออะไร ทั้งๆที่เดินผ่านไปก็ไม่ต้องมากระโดดเด้งดึงเพื่อให้ยากยุ่งยาก ตอนนี้เราพักพวกหนูของเรายังไม่มีใครเก็บเค้ก EXP ได้สักก้อน แต่เราเจอเค้ก EXP ก้อนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำพร้อมกับองุ่นผลไม้เต็มไปหมด โอ้โห เจ้าทอมครั้งนี้จะดูเดือดเกินไปแล้ว ดูสิทำลายหุ่นยนต์หนูของเราไปหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักต้องจัดการไปอีกตัวแน่เลยแล้วดูสิในบ้านของแพนด้าตรงนี้ก็ข้ามยากยากซะเหลือเกินทำให้กินเวลาการเก็บเค้ก EXP ไปอีก เลเวลค่าพลังของเจ้าน้อนหนูก็จะน้อยกว่าเจ้าเหมียว ดูสิเพื่อนเจอรี่ของเราก็ต้องมาติดแหงกอยู่ตรงนี้เหมือนกัน โอ้ยดีนะที่เราออกมาได้แต่เหลือแค่10 วิแล้วก็ต้องกลับรังเราแล้วอะ น่าเศร้าจริงๆ เอาเราหมดเวลาของหุ่นยนต์หนูแล้วได้เวลาที่คุณเทวดาทัฟฟี่กำลังจะออกปฏิบัติการ โอ้ยแล้วทำไมเจ้าเทวดาทัฟฟี่ต้องมาเกิดจุดเดียวกับเจ้าหุ่นยนต์หนูนั่นด้วย เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็เด้งดึงนุ่มนิ่มน่าสนุกดี คล้ายๆกับแทมโพลีนเลยแฮะ เอาล่ะเราไปปฏิบัติภารกิจของเราดีกว่า <gasps> ดู
A mouse has been tied to a rocket.
จากในแผนที่แล้ว เราต้องไปโถงการเรียนรู้ เนื่องจากเจ้าเหมียวทอมจับเพื่อนเราไปมัดติดจรวดอยู่ตรงนั้น ถ้าเราไม่ไปรีบช่วยให้ทันภายใน10 วินาทีแล้วก็ บอกเลยว่าเพื่อนเราไม่รอดแน่เลย แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเจ้าทอมมันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเฮ้ยตอน
A wedge of cheese has been pushed through.
นี้รู้สึกดีใจที่เราไม่ต้องทำภารกิจแต่ เพื่อนเราก็ทำภารกิจการขนชีสให้แล้วเรียบร้อยขนชีสเข้าไปแล้วตั้ง2ชิ้นนะเอาล่ะสู้ๆนะเจ้าทัฟฟี่ดูเจ้าเหมียวทอมด้านหลังสิถือไหที่บ้านแล้วหัวโนไป3ชาติจะเอา
A mouse has been rescued.
ด้วย
เราไปจับที่จรวดอีกรอบนึงให้ cooldown ลดลงแล้วเราก็จะตุยเย่สู่ประเทศในที่สุด ตอนนี้ได้ปล่อยปีกทองออกมา บอกเลยว่าการโจมตีของนายโจมตีแรงเท่าไหร่นายก็จะสะท้อนกลับเข้าสู่ตัวเองบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆได้เวลานั่งรถบัสแพนด้าไปที่หุบเขาของแพนด้า บอกเลยว่าที่นี่มีแพนด้าหิวโซตัวหนึ่งนั่งปิดรูรังของเราเอาไว้ ไม่ให้เราดันชีสเข้าไปดูสิแถมไอ้เหมียวยังไปวางกับดักไว้ตรงนั้นอีกหน้าที่น้องหนูของเราก็คือการขนอาหารไปให้เจ้าเหมียวตัวนี้เฮ้ยเจ้าแพนด้าขอบตาดำตัวนี้เอาละอาหารชิ้นแรกก็คือแครอทแสนอร่อยกรุบกรอบบอกเลยว่าเคี้ยวทีนึงเสียงดังไปยันหน้าปากซอยเอาละอาหารชิ้นต่อไปก็คือหัวแครอทเช่นเดิมโอ้ยแล้วทีนี้เจ้าแพนด้าจะอิ่มเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยถ้าเจ้าแพนด้าไม่ยอมอิ่มสักทีเราก็จะไม่มีโอกาสได้ขนชีสเข้าไปในรูนั้น แล้วเราก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับเจ้าทอมเพราะว่าเวลาหมดซะก่อนนะนะดูสิตอนนี้พระราชาเจอรี่กำลังออกปฏิบัติการการขนชีสเข้าไปในรูแห่งนั้นบอกก่อนนะว่าพยายามเท่าไหร่ก็พยายามไม่ได้พอขนชีสเข้าไปในรูที่แพนด้าตัวใหญ่แสนอุตุนั่งทับอยู่นะเอาละอาหารอันโอชาชิ้นต่อไปของเจ้าแพนด้าแสนอุตุตัวนี้นั่นก็คือหัวหน่อไม้แสนอร่อยโอ้โหที่นี่มีแมลงวันมาตอมเจ้าแพนด้าตัวนี้สงสัยคงไม่ได้อาบน้ำมา 3-4 วันแล้วสิท่าและก่อนอื่นใครก็ได้ช่วยไปบอกราชาเจอรี่ตัวนั้นทีพอถึงพยายามมากเท่าไรชีสก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดีต้องเอาอาหารแสนอร่อยไปล่อเจ้าแพนด้าอุตุตัวนั้นถึงจะยอมลุกเพื่อเดินออกไปไหนมาไหนอะนะไม่อย่างนั้นก็คงจะนอนขอกฟี่ขอกฟี่อยู่ตรงนั้นแหละเอ้ยแล้ว อาหารมื้อนี้นี่ดันยากจริงๆเลยใครก็ไม่รู้เอากับดักมาไว้ด้านหลัง
A mouse has been caught.
นะแล้วหนูตัวน้อยๆอย่างเราก็ไม่
A wedge of cheese has been pushed through.
สามารถหยิบกับดักออกไปได้ด้วยเพราะมีแต่เหมียวๆเท่านั้นที่สามารถหยิบออกไปได้ดูสิทำให้การดันของเราช่างยุ่งยากจริงๆเลยเอาล่ะไม่มีอาหารให้นายแล้วนะนายต้องลุกออกไปแล้วไม่งั้นนายจะเป็นแพนด้าอ้วนท้วมตุบๆโอ้โหไม่เพียงแต่จะนั่งทับลูกของเรายังนั่งทำน้ำยาวิเศษด้วยล่ะฮ่าฮ่าขอเวลาดันชีสสักแป๊บก่อนเถอะ
There's a cat in the wall.
น้ำยาวิเศษสีน้ำเงินนี่ถ้าเราดื่มเข้าไปแล้วก็จะมีพลังสามารถมองเห็นได้กว้างมาก อร่อยแถมยังช่วยเพิ่มค่าพลังให้เราด้วยล่ะ ฮ่าพวกหนูของเราสามารถดันชีสครบทั้ง5ก้อนแล้วเรียบร้อยต่อไปก็คือการปฏิบัติการการหนีของเจ้าเทวดาทัฟฟี่เพื่อไม่ให้เจ้าเหมียวทองไปฟ้องร้องเจ้าของสวนสัตว์ว่าพาพวกหนูของเราไปทำอะไรเลอะเทอะไว้บ้าง เพราะงั้นเราต้องร่วมมือร่วมใจกันพังกำแพงนี้เพื่อหนีออกไปให้ได้ และระวังอย่าไปปาโดนแพนด้าอุตูตัวนี้นะล่ะเดี๋ยวพวกเราจะโดนเหยียบจนไส้ทะลักเอาระหว่างนี้เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาเผื่อเจ้าเหมียวทองมาซุ่มโจมตีจากที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ อย่าไม่น่าจะคิดนะเจ้าเหมียว ฉันได้ใส่ปีกปกป้องกันเหยียบยอดหรือที่เรียกง่ายๆว่าปีกเทวดาบอกเลยว่าโจมตีมาเท่าไหร่ไม้ก็จะหัวโนไปเท่านั้นอ้าย บายบายนะเจ้าเหมียวไม่รอละเจ้าเอ้ยต้องขอบคุณเจ้าแพนด้าอุตูตัวนั้นนะน่าทุบหัวเจ้าทอมไปหนึ่งทีแล้วในตอนนี้เทวดาทัฟฟี่ได้ออกปฏิบัติการเรียบร้อย ต่อไปถึงตาของเจ้าปีศาจทัฟฟี่แล้วสินะและเราก็จะไปป่วนคนชีสกันในบ้านของคุณนายเกยทูได้ข่าวว่าได้รับการตกแต่งและออกแบบใหม่ให้สวยงามยิ่งขึ้นขอโทษด้วยนะพวกหนูของเราชอบความสกปรกหากเจ้าเหมียวไม่จับเราไว้ให้ดีๆแล้วก็ บอกเลยว่าบ้านต้องพังเละเทะแน่นอนอ้าวว้าวเจ้าเหมียวครั้งนี้ไม่ใช่เจ้าเหมียวทอมแต่เป็นเจ้าเหมียวท็อปซี่แฮะหน้าตาดูใสซื่อดูสิว่าจะสามารถจัดการกับเจ้าหนูปีศาจทิฟฟี่ได้หรือไม่เอาล่ะไปป่วนบ้านของนายกอทูตกันดีกว่า
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เอาละเปิดมาก็เหมือนในทุกๆตา ก่อนอื่นเราก็จะส่งหุ่นยนต์หนูของเราไปก่อนเพื่อสำรวจว่าที่ นี่มีชีสให้เราขนมากแค่ไหน
The cat is on site.
และเราก็ต้องเก็บเค้ก EXP ให้ครบ5ก้อนด้วยเอาล่ะโดดเด้งดึงขึ้นมาบนจากเตียงนอน โอ้ยทำไมห้องนอนของคุณเกอร์ทูนี่ดูซกมกจังเลยนะ ดูสิเอาเค้กขึ้นมาวางไว้บนเตียงนอนด้วยแถมยังมีน้ำยาวิเศษ3สีชีสของหนูอย่างเราก็มีแถมอุปกรณ์ก็กระจัดกระจายเต็มไปหมดรู้สึกว่าฝีมือนี่เป็นฝีมือของพวกหนูอย่างเรานะสงสัยจะต้องเปลี่ยนแมวใหม่ซะแล้วละมั้งโอ้โหแต่แค่นินทานิดนึงก็มาแรงแซงทางโค้งจัดการหุ่นยนต์หนูของเราไปแล้วตั้ง2ตัว แต่หนูยังเราก็เก็บเค้ก EXP ได้ตั้ง2ก้อนแล้วเช่นกัน
อะจื้ยตอนนี้เราถูกเจ้าท็อปซี่กำลังวิ่งไล่ตามโอ้ไม่ได้แล้วเราก็จะไม่รอดเยี่ยมเลย
โอ้โหตอนนี้ท็อปซี่ทำลายหุ่นยนต์หนูไปแล้วตั้ง3ตัวนักสืบเจอรี่นายเป็นหวังเดียวในพรรคพวกหนูทั้งหมดโอ้โหให้แล้วเหลือเวลาแค่ 1 วินาทีก็คงไม่รอดดูหุ่นยนต์หนูของเราสิบอกเลยว่าปีศาจทิฟฟี่จะแก้แค้นให้อย่างแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเจ้าท็อปซี่ได้นะนอกจากขนชีสให้เขาพาชีสและออกจากที่นี่ไปให้ได้อึ๊บชาดูสิขนาดขึ้นเจ้านี่ยังทำไม่ได้เลยโอ้โหตกเตียงด้วยเอาล่ะไม่ได้รอแล้วเราจะเริ่มปฏิบัติการภารกิจขนชีสก้อนแรกของเราดูจากในแผนที่เล็กเราแค่กระโดดลงไปบุ๋งก็จะเจอกับรูที่เราได้มาเรียบร้อยรูที่เราได้มาก็คือรูที่เราต้องขนชีสกลับเข้าไปเช่นเดิมอ้าวสวัสดีเจ้าเป็ดแควกเกอร์มาถึงตอนนี้นายก็ยังร้องเพลงอยู่ไม่หยุดเราก็ต้องดันชีสต่อไปโดยไม่หยุดหย่อนอย่างน่าเสียดายที่ตอนนี้อาวุธและฮุกของเรายังไม่สามารถปลดล็อกได้ไม่งั้นนะก่อนจะมาขนชีสนี่เราก็คงไปจัดการเจ้าท็อปซี่ก่อนละนะเอาละบรู
Move out and grab the cheese.
ฮับ
A wedge of cheese has been pushed through.
เมื่อกี้นี้เราได้ทำการขนชีสไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้เราต้องไปช่วยพรรคพวกหนูของเราในการขนชีสเพิ่มอีก1ก้อนซึ่งตอนนี้ก็สบายบือซะดื้อโบเจ้าเหมียวท็อปซี่ ไม่โผล่หัวมา
A wedge of cheese has been pushed through.
โจมตีพวกเรา เลยล่ะว้าวเหลือชีสแค่2ก้อนแล้วก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะมาที่ห้องรับแขกของบ้านหลังนี้มีเจ้าหมารัมบึกอยู่ที่นี่ด้วยล่ะชื่อว่าเจ้าสไปค์สินะโอ้ขอบคุณนะเจ้าเจอรี่นักสืบปีศาจทิฟฟี่ไม่ต้องไปหาชีสจากที่ไหนเลยฮะยืนอยู่เฉยๆที่หน้ารูก็มีชีสมาให้ดันแล้วล่ะ
เอาเฮ้ยเจ้าเหมียวท็อปซี่มา
แต่สู้อะไรเจ้าหนูทิฟฟี่ไม่ได้หรอก
เอาแล้วได้เวลาปล่อยวิชานินจาที่ฝึกมาร้อยล้านพันปี
ฮึบชะงอกของปีศาจออกมาซะก่อน
หลังจากนั้นก็ปล่อยแสงสีม่วงยึดพลังอุ้ย
บัดโถเอ้ยอุตส่าห์ฝึกมาต้องร้อยวันพันปีเจ้าเหมียวท็อปซี่จับแค่กำมือเดียวแล้วก็มัดเนี่ยนะแถมยังมัดที่แครอทซะด้วยแล้วชีสข้างๆเราก็เหลืออีกแค่1วินาทีก็สามารถดันเสร็จแล้วเรียบร้อยโธ่มันช่างน่าเศร้าเอ้ยจะพาพวกหนูเจอรี่ไม่มีใครมาช่วยเราหน่อยเลยเนี่ยอึบอึบอึบเราต้องดิ้นเพื่อให้การเผาผลาญของจรวดนั้นขึ้น ขอบคุณมากนะนักกระบี่เจอ
A wedge of cheese has been pushed through.
รี่ตอนนี้ต้องหาอะไรมัมหน่อยซะแล้วหัวมึนงงไปหมดแถมค่าพลังก็เหลืออยู่แค่0จะมาโหตือปากคาสีแดงปีศาจตัวน้อยตัวนี้ขอกินเค้กที่ อยู่ใต้ก้น
There's a cat in the wall.
ของคุณหน่อยละกันนะ
เร็วๆๆเราต้องกินก่อนที่เจ้าท็อปซี่มันกำลังจะมาโอ้โหดีนะที่วิธีกินของเราตะกะตะกามถึงกับขั้นนอนลงไปกิน
ถ้ากินแบบปกติ
เรียบร้อยนะคงโดนจานที่ร่อนมาทางบนหัวแล้วนะเอาเฮ้ยแล้วกำแพงที่ต้องเจาะรูไปอยู่อะไรตรงเตาผิงนั่นน่ะ
เอ้ยความจริงให้มุรูเตาผิง ออกไปก็ได้
A mouse has been caught.
นะทำไมต้องมีกำแพงกั้นอยู่ตรงนั้นจะด้วยเนี่ย
ปีดปีดปีดทุกคนระวัง นะ
เจ้าปีศาจทิฟฟี่ตัว
A mouse has been tied to a rocket.
นี้กำลังจะจุดระเบิดภายใน
3 2 1 ปุ้ง
เฮ้ยจุดเองก็กลัวเอง
ฮึบตอนนี้ต้องรีบทำเวลา
ซะแล้ว
เหลืออีกเพียงไม่กี่นาทีในการทำลายกำแพงนี่
บางทีก็อยากยกเตียงนอนข้างๆมาทุบนั่นนะ
แต่ช่างน่าเศร้าที่เราเกิดมาตัวเล็กก็จิ๊ดเรียทำให้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
Blast off.
ดื่มนมแก้ความเศร้า อร่อยเหลือเกิน
อ้ายไอหมาหูตูบอย่าทำอะไรฉันหนู
โอ้ my god แต่ต้องขอบคุณนะเนี่ยปามาใกล้ๆกับ
รูของกำแพงพอดีเลย เอ้ย แต่ต้องรอเวลา
มืดหัวสักแป๊บหนึ่งพร้อมปาแอปเปิลไปปู
ในที่สุดพรรคพวกหนูของเราก็สามารถออกมาจากรูนั่นได้
พร้อมกับเอาชนะเจ้าท็อปซี่ได้ด้วยล่ะ
ดูเหมือนว่าเทวดาทิฟฟี่กับเจ้าปีศาจเจอรี่ก็สามารถเอาชนะแมวได้แล้วก็เก่งพอๆกันเลยนะเนี่ยชาทางขอพักความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนคะชอบกด Like ใช่กดแชร์และ subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับอัปเดตจากchonthong channel ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกการติดตามนะคะ bye bye